กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรวย 24 ชั่วโมงค่ะ คุณผู้ชมช่วงนี้เราก็ยังอยู่กับอาจารย์สรกิจกบฏฮวงจุ้ยกันต่อนะคะ จะมาพูดคุยเรื่องของสุขภาพค่ะอาจารย์ จากเบรกที่แล้วเราพูดกันไปว่าฮวงจุ้ยมีส่วนสำคัญในเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมองไปถึงระบบร่างกายต่างๆ
ครับ
พูดถึงการนอนบ้างค่ะอาจารย์ฮวงจุ้ยกับการนอนมีการเกี่ยวเนื่องยังไงกันบ้างคะ
ครับอย่างตะกี้เบรกที่แล้วก็เรื่องทิศ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องการนอน
ค่ะ
การนอนที่มันเข้าไปถึงเล่ม3แล้วนะ
อืม
ช่วงแรกแสดงเราจะเกริ่นปูเหมือนกับให้รู้ว่ามี3เล่มก็คือมนุษย์เป็นแม่เหล็กไฟฟ้า
ค่ะ อืม
ถ้าเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นก่อน
ค่ะ อืม
เราอยู่ระหว่างสนามไฟฟ้าข้างบน และก็สนามแม่เหล็กข้างล่าง
ค่ะ
นะเวลานอนสำคัญสุด
อืม
มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐได้แค่ตอนทำงาน
ค่ะ
เมื่อไหร่นอนปั๊บมันก็ล้มตัวลงไปนอนเหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน
อืม ต้องเป็นไปตามวิถีชีวิตระบบวัฏจักร
ถ้าเรา ใช่
ค่ะ
เราแสดงตัวเราเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่เราแสดงตัวเนี่ยเป็นไฟฟ้าตัวเราเนี่ยจะมีความร้อน
อืม ค่ะ
นะครับแต่เราดูดอะไรไม่ได้
อืม
เพราะเราอยู่ใกล้กับสนามแม่เหล็ก
ค่ะ
แต่เราแสดงตัวสนามไฟฟ้าเวลาจะล้มตัวลงนอนเนี่ย ทิศสำคัญมาก
ค่ะ
ถ้าเราล้มตัวลงนอนเหนือใต้หรือใต้เหนือ ร่างกายมนุษย์มันเป็นเลือดสัก 70%
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วในเลือดก็ประกอบด้วยธาตุเหล็กจะเป็นส่วนใหญ่
อืม
ถ้าเรานอนเหนือใต้ตามเส้นแม่เหล็กโลก
ค่ะ
ตาหลับแต่เลือดมันก็
อ
หมุนอยู่อย่างเดิม
ืมก็คือว่าเรื่อง
นั้นการนอนที่
ต้องมีเกี่ยวกับทิศด้วย
ทิศใช่การนอนของเราต้องนอนขวางไว้
นอนขวางนี่หมายถึงยังไงคะอาจารย์
ก็คือ นอนตะวันออกตะวันตก
ตะวันออกกับตะวันตก
ใช่ครับ
และอย่างท่าทางในการนอนต้องมีนอนหงายนอนคว่ำเพื่อให้ถูกทิศถูกทาง
อันนั้นแล้วแต่ชอบแล้วแต่ที่ถูกเลี้ยงมา
แล้วแต่ชอบ ค่ะ
อันนั้นแล้วแต่ถนัด
อืม
การนอนเขาก็จะมีวิธีอีกว่าจะนอนยังไงดี บางคนนอนหงาย
อืม ค่ะ
นอนหงายก็ถูกของนอนหงายบางคนถูกเลี้ยงมาว่านอนตะแคงแต่ตะแคงส่วนใหญ่จะตะแคงขวา
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
นี่ก็คือวิทยาศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์
ค่ะค่ะ
ถ้านอนตะแคงซ้ายมันจะทับหัวใจตัวเอง
ค่ะ
ครับ
และอย่างถ้าพูดถึงเรื่องการนอนบางคนบอกว่านอนไม่หลับนอนหลับไม่สนิทนี่เกี่ยวไหมคะกับฮวงจุ้ย
เกี่ยว ก็อย่างที่ผมบอกถ้าสมมติว่าตัวเราประกอบด้วยเลือดซะเป็นส่วนใหญ่แล้วในเลือดประกอบด้วยธาตุเหล็กเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วข้างล่างเป็นสนามแม่เหล็กซึ่งใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยถ้าเรานอนผิดเรานอนเหนือใต้
อืม ค่ะ
หรือเรานอนใต้เหนือ
อืม
นอนตามเส้นสนามแม่เหล็กโลก มันก็เหมือนกับว่าแค่ตาหลับเฉยๆ
อืม
ร่างกายมันไม่ได้ออฟด้วย
ค่ะ
มันยัง on อยู่
อืมเพราะฉะนั้นการนอนก็เป็นส่วนสำคัญในเรื่องของฮวงจุ้ย
นี่ครับนี่คือสาเหตุ สำคัญมาก 21 ปีที่เรียนเรื่องนี้มา
ค่ะ
เตียงสำคัญที่สุด
อืม
8 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะต้องนอนให้ครบ8 ชั่วโมงด้วย
ไม่ใช่ฮะส่วนคือโดยเฉลี่ยแล้ว 6-8 ชั่วโมงเราใช้เวลาบนเตียงเนี่ย
อืม ค่ะ
แทบจะมากที่สุด
แสดงว่าเรื่องการนอนกับฮวงจุ้ยเป็นสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ในฮวงจุ้ยได้กำหนดไว้
ไม่ใช่ฮวงจุ้ยกำหนดไว้คือธรรมชาติของมนุษย์เอง
ค่ะ
มนุษย์เนี่ย มันต้องนอนทุกคนไม่นอนไม่ได้
อืม ค่ะ นอกจากนี้ค่ะอาจารย์ถ้าเป็นเรื่องของการนอนแล้วเป็นเรื่องของอาหารการกินหรือว่าการดำรงชีวิตอยู่เกี่ยวไหมคะอาจารย์
อาหารการกินมันเป็นการที่เราเอาเข้าไปละอันนั้นไม่ใช่ละอันนั้นเป็นเกี่ยวกับ
อ๋อไม่ใช่
สุขภาพอีกด้านหนึ่งที่เรียกจุ้ยห่วงหรือคนไทยเรียกเลือดลม
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนั้นไม่ใช่ฮวงจุ้ยพูดเฉพาะที่อยู่แวดล้อม
อืม
อย่างสภาพของเตียง หัวเตียง และห้องนอนต้องมียังไง
ค่ะ
จะมีห้องน้ำในห้องนอนต้องทำยังไงอันนี้
อืม
ถ้าเรื่องการกินไม่เกี่ยวการกินก็ต้องเป็นนักโภชนาการครับ
ค่ะ ถ้าอย่างเรื่องห้องนอนอย่างที่อาจารย์บอกว่าของเรื่องห้องน้ำต้อง
อันนี้สำคัญมากเลยเพราะเดี๋ยวนี้เราต้องคือทุกคนน่ะก็พยายามจะให้สะดวก
ค่ะ อืมใช่ค่ะอาจารย์
แต่ก่อนเนี่ยเขาจะไม่เอาเลยห้องน้ำเนี่ยกับห้องนอนเขาจะห่างๆกันเลย
อืมแต่ตอนนี้คนรักสะดวกก็คือตื่นมาเข้าห้องน้ำเลย
นะ รักสะดวกก็คือ ใช่จะ
ไว้ใต้ติดกัน
ช่วงไหนก็ได้ก็ให้ติดกันเลย
ค่ะ อืม
นะถามว่า ดีไหมดีสะดวกสบายแต่ถามว่าทำกันถูกไหมไม่ถูก
ไม่ถูกต้อง
ร้อยละร้อยแทบจะผิดเลย
ค่ะ
อย่างการเปิดห้องน้ำไว้
อืม
เพื่อให้ห้องน้ำแห้ง
ค่ะ
แล้วก็ให้มาเปียกที่ห้องนอนอย่างเงี้ยผิดเลยอันนี้สำคัญมาก
อืม ค่ะ
ครับก็ต้องมีวิธีทำว่าทำยังไงอันนี้นี่สุขภาพโดยตรงเลย
อืม
ครับ
นอกจาก
แล้วหัวเตียงก็ต้องมีลักษณะของหัวเตียงลักษณะของเตียง
ค่ะ อ๋อ ลักษณะของเตียงหัวเตียงก็เกี่ยวข้องด้วย
เกี่ยวข้องหมดซึ่งเราจะพูดลึกลงไป
ค่ะ
ฮะหลังจากมาเกริ่นอย่างนี้แล้วเกริ่นให้รู้ว่ามันมีกี่เล่มเหมือนกับเนี่ยตั้งแต่คุณคุยกับคุณพัชรามาเนี่ยก็จะรู้ละเนี่ยฮวงจุ้ยมี3เล่มนะ
อืม ค่ะ อืม
กบฏ1กบฏ2กบฏ3อย่างวันนี้เรามาพูดถึงกบฏ3ละ
ค่ะ อืม
ก็คือไฟฟ้ากับแม่เหล็ก
ค่ะ
ซึ่งมนุษย์เนี่ยจริงๆก็ต้องทราบว่าตัวเองเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าก่อน ไม่งั้นเวลาเราเข้าเครื่อง
อืม
MRI เนี่ยไม่มีทางนะครับที่จะได้ภาพออกมา
ค่ะ
Magnetic Resonance Imaging ตัวเนี้ย ถ้าเราไม่ใช่เป็นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่มีทางเราเอาหนังสือเล่มเนี้ย
ค่ะ
เข้าเครื่อง MRI ไม่เห็นอะไรเลย
อืมไม่เห็น
นะแต่ถ้ามนุษย์เข้าเครื่อง
ค่ะ
MRI เห็นเลยนะครับ
เห็น นอกจากนี้ค่ะอาจารย์เรื่องของห้องนอนแล้วในส่วนต่างๆของบ้านห้องไหนยังสำคัญที่สุดในเรื่องของฮวงจุ้ยอีกไหมคะ
ห้องถ้าพูดถึงสำคัญที่สุดห้องนอนสำคัญที่สุด
อื
ฮะแล้วต่อมาก็จะเป็นเรื่องห้องครัวห้องน้ำห้องที่มีน้ำ
ม ค่ะ อ๋อทำไมคะอาจารย์ห้องที่มีน้ำถึงต้องสำคัญ
ฮะ ห้องที่มีน้ำเนี่ยน้ำนี่จริงๆแล้วอุบัติเหตุเกิดมากสุดก็ห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
ห้องครัวเห็นไหมครับน้ำนิดเดียวนะหกที่พื้นนะ
อืม ค่ะ
ไม่สังเกตก็เสร็จละ
อืม
ครับ
และอย่างห้องครัวแบบเนี้ยค่ะอาจารย์มีการจัดหลักทิศทางยังไงไหมคะ
ไม่มีไอ้อย่างเดิมมันจัดอธิษฐานไม่เกี่ยวเลยเขาเชื่อว่าอย่างนั้นอย่างนั้นแต่ของเราเนี่ยห้องครัวต้องสว่าง
ค่ะ อืม ต้องสว่างไว้ก่อน
ใช่ไม่
ต้องเป็นโทนสีไหนสว่างหรือว่าต้องมีหน้าต่างเปิดรับอ๋อสีอ่อน
สีอ่อน สีอ่อนต้องเป็นโทนสว่างไว้ก่อนเราจะได้รู้ว่าตรงไหนมีน้ำไม่มีน้ำลื่นเข้าไปเพราะว่าห้องครัวลื่นเข้าไปโอ้โหมันมีทั้งหม้อมีทั้งอะไรที่กำลังต้มอยู่
ค่ะ อืม ใช่ใช่ค่ะ อืม อุปกรณ์ทำอาหารต่างๆ
มีด
ค่ะ
ปังตอโอ้โหน่ากลัวทั้งนั้นเลย
<laughs> น่ากลัวค่ะ
มันก็ไม่ได้น้อยไปกว่าห้องน้ำนะครับ
อืม
แต่ห้องน้ำก็ไม่ได้น่ากลัวน้อยกว่าเหมือนกันเพราะว่า ล้มไปแล้วโอ้โหทั้งขอบอ่างขอบซิงค์ขอบ
ใช่ค่ะ
นะครับอ่างล้างหน้าถ้าหัวลงไปฟาดโดนก็เสร็จ
อืม ค่ะ
มันก็ไม่ได้น้อยมันก็โรคนี้ก็ไม่ได้น่ากลัวน้อยกว่ามะเร็งเลยอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมันพูดเรื่องอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อื
พูดเรื่องความปลอดภัยในบ้าน
ม ค่ะ
พูดเรื่องสุขภาพนะอันเนี้ยครับ
และนอกจากนี้การจัดวางทิศทางของห้องต่างๆในบ้านค่ะอาจารย์ต้องจัดหลักให้ถูกฮวงจุ้ยด้วยใช่ไหมคะค่ะ
โอ้สำคัญมาก สำคัญมากใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์ช่วยแนะนำในการจัดตรงนี้หน่อยค่ะ
โอ้อันนั้นต้องลงรายละเอียด
ต้องรายละเอียดเยอะเลยใช่ไหมคะ
โอ้เยอะเลยแล้วอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะลงว่าเป็นห้องไหนห้องไหนควรจะทำยังไง
ค่ะ อืมถ้าจัดคร่าวๆนี่คือต้องจัดให้ถูกสุขลักษณะ
แต่คร่าวๆก็ต้องห้องนอนสำคัญที่สุดเพราะฮวงจุ้ยจริงๆมันขึ้นมามันมีสี่ข้อใหญ่
อืม ค่ะ
มันเริ่มจากจุดประสงค์แล้วก็มันมาทำเลแล้วมาทิศแล้วก็ layout
ค่ะ
ฮะเราก็จะต้องไล่ไปเรื่อยๆ
อืม
แต่อย่างในบอกว่าเราเริ่มว่าจุดประสงค์เพื่อเป็นที่พักอาศัย
ค่ะ
ห้องนอนสำคัญที่สุด
อืม และนอกจากเรื่องของหน้าบ้านล่ะคะอาจารย์
โอ้สำคัญ
สำคัญใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นที่แรกเลยที่คนมาบ้านเรา
ครับ อย่างที่คนไทยฮิตที่สุดเลยก็เหมือนต้องมีน้ำพุต้องมีอะไรเรียบร้อย
ใช่ค่ะใช่ อืมก็คือ้
หนาบ้านมีน้ำก็เรียบร้อย
อืมไม่ถูกต้องตามหลัก
ไอ้น้ำก็เข้าบ้าน ใช่ไหมครับไอ้น้ำเข้าบ้านบ้านก็ชื้น
ค่ะ อืม
ก็เหมือนกับหน้าบ้านเราหันไปทิศเหนือทิศใต้เงี้ย ไม่ได้รับแสงตะวันเลย
ค่ะ
เสร็จเลยครับมันก็ชื้นชื้นอะไรชอบครับ
อืม
เชื้อโรคชอบ สัตว์ปรสิตชอบ
ค่ะ
หนูชอบยุงชอบ
อืม
เห็นไหมครับ ง่ายๆนิดเดียววิทยาศาสตร์เป็นแค่นี้จริงๆแต่เพียงแต่ไม่มีใครมาพูดให้ฟัง
อืม
ไม่มีใครมาบอกเล่าความจริงว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ
เพราะว่าเราจะนึกถึงว่าถ้า
ไปนึกถึงแต่ปีเสีย
ใช่ค่ะ
สิงโต
อืม ไม่ได้นึกถึงเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับสุขภาพภายในบ้านในคนในครอบครัวเลย
ครับ ถูกต้องถูกต้องฮวงจุ้ยนี่จริงๆแล้วชีวิตเลย
ค่ะ
ฮวงจุ้ยพูดชีวิตเลยฮวงจุ้ยไม่ได้พูดว่าจะอะไรเลยแต่
อืม
ที่มันตามมานั่นมันก็หมายความว่าถ้าชีวิตเราดีสุขภาพเราดีมันก็เหมือนเราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหมครับ
สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์บอกไปถึงคุณผู้ชมว่าการจัดฮวงจุ้ยบ้านต่างๆเอาแบบรวมๆก่อนก็ได้ค่ะอาจารย์ว่าควรจะมีการจัดยังไงมีแนวคิดยังไงบ้างในตอนนี้เพื่อที่จะเสริมสร้างสุขภาพ
อ๋อ ครับถ้าง่ายสุดก็ลองซื้ออันนี้ก่อนแต่ตอนนี้เป็นของเก่านะอันนี้เป็นของเก่าก็คือลองซื้อหนังสือเล่มนี้ไปลองอ่านดูก่อน
ค่ะ อืม
นี่คือเบสิกเลยพื้นฐานนี่คือเล่มที่หนึ่ง
ค่ะ
นะฮะแต่อีกหน่อยเดี๋ยวเราจะปรับปรุงนะครับ
อืม
ก็คือเพิ่มเนื้อหาเพิ่ม
เพิ่มเนื้อหาสาระต่างๆให้มันหลากหลายด้วย
ตัวไหนที่เป็นสิ่งสำคัญเราก็จะเพิ่มเป็นสี
ค่ะ
นะครับทำให้มันดูดีขึ้นแต่ชื่อมันก็เปลี่ยนละเป็นกบฏฮวงจุ้ยแต่ช่วงนี้ถ้าอยากจะอ่านอันนี้ก่อนเป็นผลงานเก่า
อืม ค่ะ อ่านให้เข้าใจก่อน
นะครับแต่เป็นเล่มที่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
เล่มลมกับน้ำ
อืม
ถ้าเล่มสองก็จะตามมาก็รังสีกับสี
ค่ะ
และเล่มสุดท้ายที่เราพูดเรื่องเตียงก็คือไฟฟ้าแม่เหล็กครับ
อืมอาจารย์ก็เขียนเองเลยรวบรวมเองเลย
เขียนเอง ครับชื่อจริงดานุกุลเองรวบรวมเอง21ปี
ค่ะ
แต่มันออกมาเล่มหนึ่ง21ปีจริงมี3เล่ม
อืม
แต่เพิ่งออกมาเล่มหนึ่งครับ
ค่ะจะเป็นยังไงก็ต้องหาซื้อมาอ่านกันเราก็จะได้เข้าใจเรื่องของฮวงจุ้ยแล้วก็จะได้มา
ใช่ นี่คือเบสิกพื้นฐานที่คุณนุสราถาม
ใช่ค่ะ อืมแล้วเราก็จะได้เข้าใจมากขึ้นเรียนรู้เรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยมากขึ้น
นะครับถ้าจะเอาง่ายๆ ใช่ครับ ใช่ครับแต่มันจะตรงข้ามเขาหมดเลยเนาะ
อาจจะเป็นเรื่องที่อีกแง่มุมหนึ่งที่เราไม่เคยได้รู้ว่า
ไม่เคยได้รู้เพราะไม่มีใครบอก
ใช่ค่ะเพราะเราอย่างที่บอกไปนะคะอาจารย์ว่าจะพูดถึงเรื่องแต่เรื่องเงินเรื่อง
ครับ เงินเรื่องรวยเรื่องปี่เซียะเรื่องสิงโตหน้าบ้านเรื่องอะไรครับ
ใช่ ค่ะ อืมแต่ไม่เคยคิดถึงเรื่องสุขภาพเลยนะคะ
ไม่เคยเลย
ค่ะ
อะอย่างห้องนอนมีห้องน้ำในตัวเงี้ย ไม่เคยบอกเลยเฮ้ยเองต้องปิดประตูห้องน้ำไว้ดีๆนะไม่มี
อืม ใช่ค่ะ
เราจะบังคับไอ้น้ำนี่ยังไง
อืม
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่เข้ามาพูดคุยในรายการสัปดาห์หน้าเราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยกันต่อว่ากบฏฮวงจุ้ยของอาจารย์จะมีความแตกต่างแล้วก็มี
ครับ ครับคราวนี้จะลงลึกละ
เนื้อหาหลากหลายอะไรอีก
ลงลึก
ลงลึกเลยนะคะอาจารย์
บอกอย่างที่คุณพัฒนาอยากทราบเนี่ยก็จะลงลึก
อืม
ค่อยๆไปเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับเริ่มตั้งแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับไล่ลงไปเป็น priority
อืม ค่ะ
ครับช่วงแรกเจอกันก็เพียงแต่เกริ่นนำว่ามีอะไรบ้าง
อืม
แล้วถ้าคนอยากรู้เนี่ยควรจะไปเริ่มที่ไหน
ค่ะ
เริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวของฮวงจุ้ยที่วันนี้เราได้พูดคุยกับอาจารย์สรกิจค่ะยังมีเรื่องราวอีกหลายเรื่องราวนะคะที่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่เราหลายๆคนยังไม่คาดคิดและยังไม่เคยเห็นในอีกมุมมองหนึ่งค่ะค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์สรกิจมากนะคะที่เข้ามาพูดคุยในรายการค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเรายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับฮวงจุ้ยมานำเสนอกันต่อค่ะสำหรับวันนี้รายการรวย 24 ชั่วโมงหมดเวลาลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ